ครั้งที่หนึ่งร้อยสิบ
เมื่อเมื่อเมื่อเราแยกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเป็นของไม่แน่เป็นของน่าเกลียดชังอะไรต่างๆคนเราก็สละโลภได้ สละโลภไอ้โลภนี้ได้กับตัวผมผมก็สละทุกอย่าง คือเมื่อก่อนผมผมอยากมีรถยนต์แล้วกันขั้นผมมีเงินเท่าที่จริงจะซื้อรถยนต์ผมไม่อยากได้ผมเห็นไอ้คันที่รถที่รุ่นที่ผมแล่นเนี่ยมันเก่าสภาพโทรมลงโทรมคันแรกที่ซื้อใหม่ๆแม้เจ้าของเนื้อกลางมุ้งนะครับเดี๋ยวกลางแหมแหมประคับประคองมันเหลือเกินทีหลังมันจะโทรมลงโทรมลงจนกระทั่งไปทิ้งไว้ข้างสนามไม่ต้นทิ้งไว้ผุพังแล้วก็เน่าไปนี่เป็นต้นวัตถุครับเพราะฉะนั้นผมก็ ก็ถูกก็ผิดไม่ทราบอาจารย์เพื่อน
ค่ะก็เป็นเรื่องของการพิจารณาธรรมะ แต่ว่ายังไม่ใช่เรื่องของการเจริญสติปัฏฐาน แต่เป็นการที่ฟังธรรมะ แล้วก็พิจารณากับชีวิตของท่านเองด้วย แต่ว่าเรื่องของการเจริญสติปัฏฐาน การเห็น ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ในขณะนี้ไม่มีรถยนต์ที่พอใจ สิ่งที่กำลังมีกำลังเป็นกำลังปรากฏในขณะนี้ เป็นแต่เพียงลักษณะของธรรมชาติแต่ละลักษณะที่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย แล้วก็ดับสิ้นไปอย่างรวดเร็ว แต่ไม่ใช่เพียงโดยขั้นการคิด แต่เป็นการที่ปัญญาจะต้องรู้ชัด ในลักษณะสภาพธรรมะที่เคยไม่รู้ เคยยึดถือว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคล เป็นตัวตน กระจัดกระจายสภาพธรรมะที่ประชุมรวมกัน เป็นกลุ่มเป็นก้อน ให้ประจักษ์ในลักษณะของนามแต่ละชนิด รูปแต่ละชนิด จึงจะประจักษ์ว่า ไม่ควรที่จะยึดถือว่าเป็นตัวตน
ผมสงสัยนิดเดียวครับเรื่องกายกับรูปบางคนก็ว่ารูปกายนามกายนะฮะ คำว่าแล้วก็ รูปธรรมนามธรรมอะไรอย่างนี้เป็นต้น คำว่ารูปกับกายเนี่ยที่เราเข้าใจกันผิดเนี่ย มันเป็นอันเดียวกันหรือเปล่า
คำว่ากายแปลว่าประชุม นามกายก็เป็นการประชุมของนามธรรมหลายหลายอย่างที่เกิดร่วมกัน เพราะเหตุว่าจะเกิดลำพังอย่างเดียวไม่ได้เลย ลักษณะของสังขารธรรมแล้วก็หมายความถึงสิ่งที่เกิดร่วมกันเป็นปัจจัยซึ่งกันและกัน ที่ว่าไม่มีสิ่งใดเลยที่จะเกิดขึ้นตามลำพังอย่างเดียวได้ จะต้องมีสิ่งอื่นเกิดร่วมด้วย ถึงแม้ว่าจะเป็นนามธรรม ก็ไม่ใช่เป็นจิตเท่านั้น หรือว่าไม่ใช่เป็นแต่เพียงเจตสิกดวงเดียวประเภทเดียว ต้องมีเจตสิกหลายอย่าง เกิดร่วมกันกับจิตเป็นปัจจัยซึ่งกันและกัน นั่นก็ชื่อว่านามกาย รูปก็เหมือนกันค่ะ ไม่มีรูปสักรูปเดียว ซึ่งเกิดขึ้นตามลำพังลักษณะเดียว แต่จะต้องมีรูปเกิดพร้อมกันร่วมกันหลายหลายรูป อย่างมหาภูตรูปสี่ก็ไม่เคยแยกกันเลย ทั้งดินน้ำไฟลมก็ต้องเกิดร่วมกัน การที่ประชุมกันร่วมกันพร้อมกันอย่างนี้เป็นกายะ เพราะฉะนั้นรูปก็เป็นรูปกาย ในการเจริญสติปัฏฐาน เรื่องของกาย ชื่อว่ากายานุปัสสนา คือการพิจารณากาย แต่ว่าก็ต้องมีสติซึ่งเป็นสภาพที่ระลึกรู้ แต่สภาพที่ระลึกรู้นั้นรู้ที่กาย และก็กายก็มีทั้งภายใน คือที่ตนเอง และก็มีกายภายนอกของผู้อื่น ซึ่งก็เป็นของจริง สติสามารถที่จะระลึกรู้ได้เหมือนกัน มหาสติปัฏฐานสี่หมายความถึงทุกอย่างที่เป็นของจริง สติระลึกรู้ลักษณะนั้นได้ มีลักษณะของสิ่งที่ปรากฏให้สติระลึกได้จริงๆ ในขณะที่กำลังรู้ลักษณะของแต่ละสิ่ง ไม่มีการประชุมรวมกันที่จะให้ยึดถือว่าเป็นตัวตนได้ เพราะว่ามีแต่เฉพาะลักษณะของรูปแต่ละชนิด ลักษณะของนามแต่ละชนิดที่กำลังปรากฏในขณะนั้นเท่านั้น
มีการสอน หลายแห่ง สำหรับระดับปัญญาของชาวบ้านธรรมดาอย่างผมเนี่ยนะฮะ ไอ้ที่จะไปรู้ว่าทางไหน เป็นทางที่เราควรจะ นำเอาไปเป็นหลักปฏิบัติ อาจารย์ไหนที่เราควรจะ พิจารณานำเอาไปปฏิบัติ อันนี้มันก็ มันก็ยากอยู่จนกว่าจะเข้าถึงนะฮะคือบางคนอาจจะด้อมด้อมมองมองอาจจะ เสียเวลาอยู่ตั้งเป็นเดือนเดือน กว่าที่จะจับจุดได้กว่าที่จะ มาพิจารณาว่า อาจารย์คนนี้แหละอาจารย์ท่านนี้แหละเป็นผู้ที่จะให้ความจริงแก่เราได้อะไรอย่างนี้ นี่ฮะมันเป็นเรื่องที่ยากอย่างนี้ฮะผมถึงว่า ไอ้ ไอ้การเจริญสติปัฏฐานหรือการที่เรามีจะมีสติระลึกได้เนี่ย อาจารย์ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏนะ เมื่อเรามีสติก็ กำหนดระลึกเป็นเป็นเป็นสติปัฏฐานได้ทั้งนั้น จะเป็นคิดดีคิดชั่วคิดอะไรแล้วแต่เป็นสติปัฏฐานได้ทุกขณะที่สติเราเกิดขึ้น ทีนี้ บางคนบางอาจารย์ก็ยังมีสิ่งที่จะทำให้เขวอยู่ตลอดเวลาอย่างเนี้ยผมอยากจะให้อาจารย์ ชี้ไปได้ว่า วิธีการ ต่างๆที่เราจะพอจะตัดสิน ว่า อันไหนเป็นหลักที่เราจะยึดถือเพื่อปฏิบัติเป็นทางที่ถูกต้อง มันมีวิธีที่จะตัดสินยังไงบ้าง
ก็คงจะมีวิธีเดียว คือฟังธรรมะ มากๆ แล้วก็พิจารณาเหตุผลของธรรมะ แล้วก็พิสูจน์ด้วยตัวของท่านเอง ต้องพิสูจน์ด้วย อย่างบางท่านก็บอกว่าการเจริญสติปัฏฐานไม่ได้หรอก กำลังทำงานยุ่งยุ่ง อยู่ที่บ้านวุ่นวายมีผู้คนมากมายเยอะแยะ สติไม่เกิดแน่ คิดว่าไม่เกิดแน่ๆอย่างนั้นแล้วสติจะเกิดได้ยังไงล่ะคะ แต่ให้ทราบว่าลักษณะของสติเป็นอนัตตา เพราะฉะนั้นถ้ารู้ลักษณะขณะที่มีสติกับขณะที่หลงลืมสติก็จะได้ทราบในตัวของท่านเองว่าสติเกิดน้อยจึงต้องอบรมให้มีมากขึ้นเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีกำหนดเวลาหรือสถานที่หรืออารมณ์เป็นเครื่องกั้น และแต่ว่าจะระลึกรู้ลักษณะของนามรูปอะไรก็ได้ และจะรู้จริงๆว่าสติระลึกได้เพราะว่าสิ่งนั้นกำลังปรากฏ เมื่อเป็นของจริงที่มีจริงกำลังปรากฏแล้วสติระลึกได้ แต่ว่าที่ไม่ค่อยจะระลึกเพราะเหตุว่าสะสมการหลงลืมสติไว้มาก ผู้ที่เป็นปุถุชน กิเลสก็ทำให้หลงลืมสติมากกว่าจะมีสติแต่ว่าผู้ที่เจริญอบรมเรื่องการเจริญสติปัฏฐานแล้วก็เป็นกัลยาณปุถุชนสติก็ย่อมจะเกิดได้ แล้วปัญญาก็รู้ชัดขึ้นทีละเล็กทีละน้อย ถ้าท่านผู้ใดคิดว่าเรื่องของการเจริญสตินั้นเป็นเรื่องที่ยาก เป็นเรื่องที่เกือบจะมองไม่เห็นผลเลย ก็ขอให้ท่านลองจับด้ามมีดดูสักวัน ด้ามมีดจะสึกทันใจไหมคะ เพราะฉะนั้นการเจริญสติปัฏฐานการระลึกรู้ลักษณะของนามของรูป ก็อุปมาเหมือนกับการจับด้ามมีด เป็นคำอุปมาของพระผู้มีพระภาคเอง
บางอาจารย์ท่านบอกว่า ความเกิดดับของรูปนามเนี่ย เราจะต้องดู รูปนั่ง รูปยืนรูปนั่งเนี่ย ให้มีสติติดต่อกัน ถ้าสามารถจะไม่ให้ อภิชฌาและโทมนัสเข้ามาได้ ก็ยิ่งเป็นผลดี เพื่อจะได้เห็นรูปนามเกิดดับเร็วเข้า ลักษณะของรูปนามที่เกิดดับเนี่ย ท่านบอกชัดว่า ดูรูปนั่งจนสันตติขาด สันตติขาดเนี่ย หมายความว่าไอ้ตัวสติ ที่ไป กำหนดอารมณ์รูปนั่ง รูปนั่งก็ยืนั่งอยู่สติที่ไปกำหนดก็คุมอยู่ แต่เมื่อขาดลงต่อหน้า ดับวุบลงไปต่อหน้า ถ้ามาอุปมาเป็น ภาพพจน์ ให้ฟังว่าเป็นอย่างไรก็หมายความว่า เหมือนกับเดินไป ที่คันกระไดลงกระไดสองสามขั้น แต่ก้าวกระไดพลาดลงไปขั้นที่สาม ทำให้ตกใจวูบลงไป ลักษณะอย่างนี้คนที่ถึง เห็นความรูปนามดับก็อุปมาฉะนั้น รูปนามที่ดับเนี่ย หมายความมันดับต่อหน้าทั้งตัวสติที่เป็นนามธรรมกำหนดอยู่ก็ดับ รูปที่ถูกกำหนดอยู่คืออารมณ์ก็ดับ นี่เป็น เห็น รูปนามเกิดดับ
การที่จะรู้ลักษณะของ สภาพนามธรรมและรูปธรรมที่เกิดดับ ถ้าไม่กระจัดกระจายคณะการรวมเป็นกลุ่มเป็นก้อน จะรู้ได้ไหม ข้อที่ควรจะคิด ถ้าจะกล่าวถึงอุทยัพพยญาณหรือญาณะที่สูงกว่าอุทยัพพยญาณก็ตาม ทำไมไม่ระลึกถึง ญาณะขั้นต้นคือนามรูปปริเฉทญาณะ ว่าแม้แต่นามรูปปริเฉทญาณะนั้นรู้อะไร ที่กล่าวว่าเป็นญาณะ แม้ในขั้นต้นคือนามรูปปริเฉทญาณะ รู้ลักษณะที่ต่างกันของนามธรรมและรูปธรรม ทางตาถ้ากำลังเห็น ก็มีนามธรรมมีรูปธรรม ทางหูที่กำลังได้ยินตามปกติ แต่ผู้นั้นอบรมอินทรีย์ที่จะเป็นนามรูปปริเฉทญาณะ รู้ลักษณะที่ต่างกันของนามธรรมกับรูปธรรม แต่ว่าผู้ที่กำลังจดจ้อง ที่จะรู้รูปนั่งซึ่งไม่ได้กระจัดกระจายคณะแตกแยกการรวมเป็นก้อนเป็นแท่งออกเลย เพียงแค่นามรูปปริเฉทญาณะผู้นั้นรู้รูปอะไรรู้นามอะไร รู้แต่ที่รูปนั่ง ไม่มีลักษณะของรูปตามปกติธรรมดาปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจตามปกติ และก็รู้นามอะไรในขณะนั้น นามรูปปริเฉทญาณะต้องรู้ลักษณะที่ต่างกันของนามธรรมและรูปธรรม แต่ละคนไม่เหมือนกัน และแต่ว่าความสมบูรณ์ของญาณะในขณะนั้นจะเกิดขึ้นกำลังมีสิ่งใดปรากฏเป็นรูปกำลังมีสิ่งใดปรากฏเป็นนามจะรู้ชัดในลักษณะของนามและรูปทางมโนทวาร กำลังนั่งเห็นไหม ได้ยินไหม นึกไหม เย็นร้อนอ่อนแข็งปรากฏไหม มีสิ่งที่ปรากฏในขณะที่กำลังนั่ง ค่ะต้องเป็นสิ่งที่มีลักษณะปรากฏให้รู้ ในวิสุทธิมรรค ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธินิเทศ ความว่า ลักษณะไม่ปรากฏเพราะไม่มนสิการะอะไรอะไรปิดบังไว้ ตอบว่าอนิจจลักษณะไม่ปรากฏเพราะไม่มนสิการะถึงความเกิดขึ้นและความดับไป และเพราะสันตติบังไว้ ทุกขลักษณะไม่ปรากฏเพราะไม่มนสิการะถึงการบีบคั้นเนืองเนืองและอิริยาบถปิดบังไว้ อนัตตลักษณะไม่ปรากฏเพราะไม่มนสิการะถึงการแยกธาตุต่างๆและเพราะคณะปิดบังไว้ ข้อความต่อไปที่ว่าเมื่อมนสิการะความเกิดและความดับแล้วเพิกสันตติ อนิจจลักษณะก็ปรากฏโดยสภาวะตามความเป็นจริง มาจากพยัญชนะที่ว่าสันตติยาวิโกปิตายะ ข้อความต่อไปที่ว่า เมื่อใฝ่ใจถึงการบีบคั้นเนืองเนืองเพิกถอนอิริยาบถเสียทุกขลักษณะก็ปรากฏตามสภาพที่เป็นจริง ความนี้มาจากพยัญชนะว่าอิริยาปเถ อุคคาติเต ข้อความต่อไปที่ว่าเมื่อแยกธาตุต่างๆแยกคณะคือกลุ่มก้อนเสีย อนัตตลักษณะก็ปรากฏตามสภาพที่เป็นจริงความนี้มาจากพยัญชนะที่ว่าคณะวินิพโภเคกเต ที่ว่าเพิกอิริยาบถ หมายถึง ในขณะที่ไม่เปลี่ยนอิริยาบถ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอิริยาบถ แต่กระจัดกระจายคณะความเป็นกลุ่มก้อน ไม่ให้อิริยาบถปิดบังก็จะประจักษ์ความเกิดขึ้นและดับไปซึ่งเป็นทุกข์ ยังควบคุมรวมกลุ่มกันเป็นก้อนเป็นแท่งแล้วก็ที่จะให้ไม่ยึดถือว่าเป็นตัวตนสัตว์บุคคลนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลย สำหรับเรื่องของการเจริญสติปัฏฐาน ก็เป็นเรื่องของปกติชีวิตธรรมดาจริงๆการเห็นที่ทุกคนเห็นในวันนี้ ก็มีเหตุปัจจัยในอดีตมาแล้วที่จะทำให้เห็นที่จะทำให้ได้ยินที่จะทำให้เป็นสุขเป็นทุกข์ต่างๆมีเหตุปัจจัยที่สะสมมาเพราะฉะนั้นก็เพียงสติเกิดขึ้นระลึกรู้สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริงโดยที่ไม่ต้องไปฝืนเป็นอีกบุคคลหนึ่งหรือว่าไปเปลี่ยนแปลงทำอะไรขึ้นสร้างอะไรขึ้นซึ่งไม่ใช่เป็นการระลึกรู้ลักษณะของนามและรูปที่กำลังปรากฏตามปกติ ขอกล่าวถึงในอังคุตตรนิกายจตุกกนิบาตปฏิปทาวรรคที่สอง ข้อความมีว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย ปฏิปทาสี่ประการนี้สี่ประการเป็นไฉนคือ ทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญา ปฏิบัติลำบากทั้งรู้ได้ช้าหนึ่ง ทุกขาปฏิปทาขิปปาภิญญา ปฏิบัติลำบากแต่รู้ได้เร็วหนึ่ง สุขาปฏิปทาทันธาภิญญา ปฏิบัติสะดวกแต่รู้ได้ช้าหนึ่ง สุขาปฏิปทาขิปปาภิญญา ปฏิบัติสะดวกทั้งรู้ได้เร็วหนึ่ง ดูกระภิกษุทั้งหลาย ปฏิปทาสี่ประการนี้แล ข้อความต่อไปก็อธิบายแต่ละข้อที่ว่าทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญานั้นได้แก่บุคคลที่โดยปกติเป็นคนที่มีราคะกล้า ย่อมได้เสวยทุกขโทมนัสอันเกิดแต่ราคะเนืองๆบ้าง โดยปกติเป็นคนมีโทสะกล้าย่อมได้เสวยทุกขโทมนัสอันเกิดแต่โทสะเนืองๆบ้าง โดยปกติเป็นคนมีโมหะกล้า ย่อมได้เสวยทุกขโทมนัสอันเกิดแต่โมหะเนืองๆบ้าง อินทรีย์ห้าอ่อนย่อมบรรลุได้ช้านี้เรียกว่าทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญา เพราะฉะนั้นที่ว่าปฏิบัติลำบากรู้ได้ช้าไม่ได้หมายความว่าให้ไปทรมานตัวให้ลำบาก ให้ไปนอนลำบากนั่งลำบากรับประทานอาหารลำบากทุกๆยากๆอดๆอยากๆไม่ใช่อย่างนั้นเลย เพราะเหตุว่าผู้ที่ปฏิบัติลำบากเพราะโดยปกติเป็นคนมีราคะกล้าโทสะกล้าโมหะกล้าเพราะฉะนั้นก็ยากที่จะรู้ชัดในลักษณะของอารมณ์ที่กำลังได้ประสบทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เพราะถ้าประสบกับอารมณ์ดีเป็นคนที่มีราคะกล้าก็เพลินไปแล้ว ไม่ระลึกรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริง ถ้าเป็นผู้ที่มีโทสะกล้าเวลาที่กระทบกับอารมณ์ เป็นไปกับโทสะไม่ระลึกรู้ลักษณะของอารมณ์ตามความเป็นจริงประกอบทั้งอินทรีย์ห้าอ่อนไม่ได้เจริญศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาพอที่ว่าเมื่อสติระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะใดก็สามารถที่จะแทงตลอดละคลายการยึดถือสภาพธรรมะนั้นว่าเป็นตัวตนได้ เพราะฉะนั้นก็เป็นผู้ที่เรียกว่าทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญา สำหรับผู้ที่เป็นบุคคลประเภททุกขาปฏิปทาขิปปาภิญญานั้นโดยปกติก็เป็นผู้มีราคะกล้าโทสะกล้าโมหะกล้าแต่ว่าเป็นผู้ที่มีอินทรีย์แก่กล้าเพราะฉะนั้นก็ย่อมบรรลุได้เร็วนี้เรียกว่าทุกขาปฏิปทาขิปปาภิญญา ไม่ต้องให้ไปฝืนหรือว่าไปทำอะไรหรือว่าไปทรมาน แต่ว่าเป็นผู้ที่รู้ตัวดีว่าท่านเองมีราคะกล้าไหมมีโทสะกล้าไหมมีโมหะกล้าไหมแต่ว่าเป็นผู้ที่มีอินทรีย์แก่กล้าเพราะฉะนั้นเมื่อระลึกรู้ลักษณะของนามรูปปัญญาศรัทธาวิริยะสติก็สามารถที่จะทำให้ประจักษ์ชัด รูปธรรมหรือนามธรรม ที่สติกำลังระลึกรู้อยู่ สำหรับสุขาปฏิปทาทันธาภิญญานั้นโดยปกติไม่เป็นคนมีราคะกล้าเพราะฉะนั้นก็ย่อมไม่ได้เสวยทุกขโทมนัสอันเกิดแต่ราคะเนืองๆบ้าง โดยปกติไม่เป็นคนมีโทสะกล้าโมหะกล้าและอินทรีย์ห้าอ่อนเพราะฉะนั้นก็บรรลุช้า ส่วนสุขาปฏิปทาขิปปาภิญญานั้นโดยปกติไม่เป็นคนมีราคะกล้าไม่เป็นคนมีโทสะกล้าไม่เป็นคนมีโมหะกล้าและอินทรีย์ห้าแก่กล้าเพราะฉะนั้นก็ บรรลุได้เร็ว ข้อความต่อไปยังมีอีกนัยยะหนึ่ง ที่ว่า ทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญานั้นได้แก่ผู้ที่พิจารณาเห็นกายว่าไม่งาม อาหารเป็นของปฏิกูลเห็นสังขารไม่เที่ยงอินทรีย์ห้าอ่อน เพราะฉะนั้นก็บรรลุช้า ส่วนพวกที่เป็นทุกขาปฏิปทาขิปปาภิญญานั้นก็พิจารณาเห็นกายว่าไม่งามอาหารเป็นของปฏิกูล เห็นสังขารไม่เที่ยงแต่ว่าเป็นผู้ที่มีอินทรีย์ห้าแก่กล้าเพราะฉะนั้นก็บรรลุเร็ว ส่วนผู้ที่เป็นสุขาปฏิปทาทันธาภิญญาอีกนัยยะหนึ่งนั้นได้แก่ผู้ที่บรรลุฌานที่หนึ่งถึงฌานที่สี่แต่ว่าเป็นผู้ที่มีอินทรีย์ห้าอ่อนเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ที่ได้บรรลุฌานจนกระทั่งถึงจตุตถฌานก็ตาม แต่เพราะเหตุว่าเป็นผู้ที่มีอินทรีย์ยังอ่อน ยังไม่ได้เจริญในทางฝ่ายของสติปัฏฐานเพราะฉะนั้นก็เป็นผู้ที่อินทรีย์ห้าอ่อนแล้วก็บรรลุช้า สุขาปฏิปทาขิปปาภิญญานั้นอีกนัยยะหนึ่งก็ได้แก่ผู้ที่บรรลุฌานที่หนึ่งถึงฌานที่สี่ แต่ว่าเป็นผู้ที่มีอินทรีย์ห้าแก่กล้าเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะบรรลุอริยสัจธรรมได้เร็ว นี่ก็เป็นชีวิตปกติธรรมดาจริงๆ คือรวมทั้งผู้ที่ได้ฌานที่เคยสะสมมาแล้วก็ผู้ที่ไม่ได้ฌานด้วยโดยนัยยะต่างๆ ข้อความต่อไปอีกนัยยะหนึ่งมีว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ปฏิปทาสี่ประการนี้สี่ประการเป็นไฉนคือ การปฏิบัติไม่อดทนหนึ่งการปฏิบัติอดทนหนึ่งการปฏิบัติข่มใจหนึ่งการปฏิบัติระงับหนึ่ง นี่ก็เป็นปกติ ซึ่งมีลักษณะของบุคคลแต่ละประเภทตามที่ได้สะสมมา สำหรับการปฏิบัติไม่อดทน มีข้อความอธิบายว่า เขาด่า ย่อมด่าตอบ เขาครึ่งโกรธย่อมครึ่งโกรธตอบ เขาเถียงก็เถียงตอบนี่ก็เป็นลักษณะของการปฏิบัติไม่อดทน ส่วนการปฏิบัติอดทนนั้นก็โดยนัยยะตรงกันข้าม คือเขาด่าแต่ไม่ด่าตอบเขาครึ่งโกรธแต่ไม่ครึ่งโกรธตอบเขาเถียงก็ ไม่ทุ่มเถียงตอบนี่ก็เป็นลักษณะของคนที่อดทนซึ่งสะสมอบรมมาเพราะฉะนั้นเมื่อเจริญสติก็เจริญสติตามปกติแต่ไม่ใช่หมายความว่าอดทนต้องไปทำอะไรให้ลำบาก แล้วก็เรียกว่าเป็นผู้ที่ต้องอดทนทรมานปัญญาถึงจะเกิดหรืออะไรอย่างนั้นนั่นเป็นผู้ที่ไปสร้างทุกข์ทับถมตนเองที่ไม่มีทุกข์ทางกายหรือว่าทาง อาหารทางความสะดวกทางที่อยู่อาศัยต่างๆ เพราะเหตุว่าทุกข์จริงๆนั้นก็คือราคะโทสะโมหะ ซึ่งมีมากและก็จะต้องเจริญสติเพื่อรู้แล้วก็ละ